พาพี่น้องมารับ บรรยากาศ ยามเช้าเนาะนะคะแต่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอ้อนมาสินค้า กล่าวบรรยากาศในเช้านี้เนาะนะคะอ้อนมาสินค้า กล่าวบรรยากาศในเช้านี้เนาะนะคะ ดีมากเลยบรรยากาศเย็นสดชื่นอ่าบ้านพี่น้องตกบ่นะคะ โอ้ยนกพิราบค่ะนะคะนกพิราบแต่เบิ่งพี่น้องค่ะโฉบไปมา บรรยากาศมื้อนี้เนาะนะคะ มื้อนี้มืดเนาะนะคะ แต่บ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 ่มืดคักแล้วก็กระจายทั่วเลยคาดว่า ฝนสิริน ทั่วไปเนาะนะคะนกกระบินโฉบไปมานะคะบินสูง อากาศมื้อนี้เย็นเนาะนะคะเย็นมากนะคะมันก็บินสูง บินไปมาเนาะนะคะแล้วเบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้ บินไปมาเนาะนะคะแล้วเบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้ มาค่ะ ธรรมชาติยามมื้อเช้า หกโมงเช้าพี่น้องจ้าบินไปมาเนาะนะคะแล้วเบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้ บรรยากาศธรรมชาตินะคะอันสดชื่นฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะก็ซ้ำนี่แหละอ้อนมาสินค้า กล่าวบรรยากาศในเช้านี้เนาะนะคะ ดังแรงมากแล้วนะคะอาจจะเป็นเสียง อ่าเครื่องบินเนาะนะคะบินหลายเลย โอ้ สวยงามมากเลยเนาะนะคะ เป็นบรรยากาศดี เอามาฝากพี่น้องพี่น้องยินเสียงบ่ ดังแรงมากแล้วนะคะอาจจะเป็นเสียง อ่าเครื่องบินเนาะนะคะบินดีมากเลยบรรยากาศเย็นสดชื่นอ่าบ้านพี่น้องตกบ่นะคะ โอ้ยนกพิราบค่ะนะคะนกพิราบ พาพี่น้องมารับ บรรยากาศ ยามเช้าเนาะนะคะแต่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะนะคะ หลายเลย โอ้ สวยงามมากเลยเนาะนะคะ เป็นบรรยากาศดี เอามาฝากพี่น้องพี่น้องยินเสียงบ่ พาพี่น้องมารับบรรยากาศ เย็นๆบรรยากาศดีๆฝนตกชุ่มชื่นค่ะนะคะ เสียงนกเสียงหยังเนาะนะคะจ้าพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศธรรมชาติ เอาเสียงนกกับสายฝนมาฝากให้รับชมค่ะบรรยากาศที่ชุ่มชื่น หลายเลย โอ้ สวยงามมากเลยเนาะนะคะ เป็นบรรยากาศดี เอามาฝากพี่น้องพี่น้องยินเสียงบ่ วิ่งแต่บ่แห้ง มาชมบรรยากาศ หลังบ้านนะคะหลังบ้าน ท้องฟ้า ฝน ฝนลิ่นนะคะฝนลิ่นปล่อยๆเลย ฝน ฝนลิ่นนะคะฝนลิ่นปล่อยๆเลย บรรยากาศธรรมชาตินะคะอันสดชื่นฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ซ้ำนี่แหละค่ะบินไปมาเนาะนะคะแล้วเบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้ยนะคะ เสียง บนฟ้า เสียงเครื่องบินเนาะ บรรยากาศสดจับเพิ่นบ่ ไปจับอยู่ทางประปาออกจากเฮือน อ่า ไทบ้านเพิ่นไล่ออกแล้วบินไปนะคะเป็นหมู่เป็นนะคะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะอันสดชื่นฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ซ้ำนี่แหละสดชื่นมากเลยค่ะ อากาศมื้อนี้คงสิเย็นสบายหลังจากร้อนมาหลายมื้อเนาะนะคะ ยายเอื้อมพรนาสิงคาน กล่าวบรรยากาศในเช้านี้เนาะนะคะนะคะ เสียง บนฟ้า เสียงเครื่องบินเนาะ บรรยากาศสด พาพี่น้องมารับ บรรยากาศ ยามเช้าเนาะนะคะแล้วเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะบินไปมาเนาะนะคะแล้วเบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้กำลังแรงใจนะคะ นกกระบินโฉบไปมานะคะบินสูง อากาศมื้อนี้เย็นเนาะนะคะเย็นมากนะคะมันก็บินสูง เสียง ฟ้านะคะ เสียง ไหลสิอาจจะเป็นเสียง เสียงธรรมชาติยามมื้อเช้านะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า ขอบคุณทุกคนนะถึงขั้น กล่าวบรรยากาศในเช้านี้เนาะนะคะ ดังแรงมากแล้วนะคะอาจจะเป็นเสียง เครื่องบินเนาะนะคะบิน พาพี่น้องมารับบรรยากาศ เย็นๆบรรยากาศดีๆฝนตกชุ่มชื่นค่ะนะคะ เสียงนกเสียงหยังเนาะนะคะมื้อนี้มืดเนาะนะคะ แต่วันบ่บ่บ่มืดคักแล้วก็กระจายทั่วเลยคาดว่า ฝนสิริน ทั่วไปเนาะนะคะ พาพี่น้องมารับ บรรยากาศ ยามเช้าเนาะนะคะแล้วเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เสียง ฟ้านะคะ เสียง ไหลสิอาจจะเป็นเสียง พาพี่น้องมารับ บรรยากาศ ยามเช้าเนาะนะคะแต่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะตำอีฝ่าตำ ได้ยินเสียงค่ะนะคะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องได้ยินนำบ่เท่านั้น แต่เบิ่งพี่น้องค่ะ ท้องฟ้าก็งามบินไปมาเนาะนะคะแต่เบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้ บินไปมาเนาะนะคะแต่เบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้ ชื่นมากเลยค่ะ อากาศมื้อนี้คงสิเย็นสบายหลังจากร้อนมาหลายมื้อเนาะนะคะ ยายเอิมจ้าพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศธรรมชาติ เอาเสียงนกกับสายฝนมาฝากให้รับชมค่ะบรรยากาศที่ชุ่มชื่น จ้าพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศธรรมชาติ เอาเสียงนกกับสายฝนมาฝากให้รับชมค่ะบรรยากาศที่ชุ่มชื่น ค่ะ ตื่นมา มาหลับกับฝ่า ครึ้ม ฝนลิ่นค่ะนะคะลิ่นหัวแห้งเนาะนะคะ เสียงธรรมชาติยามมื้อเช้านะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า ขอบคุณทุกนกกระบินโฉบไปมานะคะบินสูง อากาศเมื่อนี้เย็นเนาะนะคะเย็นมากนะคะมันก็บินสูง ค่ะฝน ฝนลิ่นนะคะฝนลิ่นปล่อยๆเลย บินไปมาเนาะนะคะแล้วเบิ่งพี่น้องค่ะนะคะ โอ้ บินแต่บ่แห้ง มาชมบรรยากาศ หลังบ้านนะคะหลังบ้าน ท้องฟ้า เสียงธรรมชาติยามมื้อเช้านะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า ขอบคุณทุกนะคะ เสียง บนฟ้า เสียงเครื่องบินเนาะ บรรยากาศสด มาค่ะ ธรรมชาติยามมื้อเช้า หกโมงเช้าพี่น้องจ้าจ้าพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศธรรมชาติ เอาเสียงนกกับสายฝนมาฝากให้รับชมค่ะบรรยากาศที่ชุ่มชื่น ดังแรงมากแล้วนะคะอาจจะเป็นเสียง เครื่องบินเนาะนะคะบิน มาค่ะ ธรรมชาติยามมื้อเช้า หกโมงเช้าพี่น้องจ้า พาพี่น้องมารับ บรรยากาศยามเช้าเนาะนะคะแต่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เสียงธรรมชาติยามมื้อเช้านะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า ขอบคุณทุก พาพี่น้องมารับ บรรยากาศยามเช้าเนาะนะคะแต่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ตื่นมา มาหลับกับฟ้า ครึ้ม